สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามสองช่องนี้ เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสมุนไพร บำรุงกำลังฟิต ปึงปังเปรี้ยท่านผู้ชม โอ้เป็นอะไรนะครับ วันนี้เราก็จะมีสมุนไพร4ชนิดนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับ4กษัตริย์เลยนะครับ4กษัตริย์นี้มีอะไรบ้างปลาไหลเผือก ดู่ทุ่ง กราวเครือแดงและกราวเครือดำท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายแต่ละตัวโจก็จะมาแจงกัน แต่ก่อนแจงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาไหลเผือกดู่ทุ่ง กราวเครือแดง กราวเครือดำว่ามีคุณสมบัติและสรรพคุณนำไปใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง โรคอะไรที่สมควรห้าม และเป็นแบบไหนที่สมควรที่จะกินอ่ะโจมาพูดถึงเลยว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานห้ามกินนะครับ สมุนไพรบำรุงกำลังเนี่ย คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยห้ามกินสมุนไพรบำรุงกำลังเพราะอะไรนะครับ คือส่วนคนส่วนมากเนี่ยผู้ชายเนี่ยนะครับ เรื่องของกระดอไม่แข็งต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชมพูดตรงๆไปเลย คือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยกระดอไม่แข็งนะครับ ไอ้เจียวไม่แข็งหนอนน้อยไม่แข็งเนี่ย เราจะทำยังไงดักแด้นะครับ อยู่ในดักแด้อยู่เลยอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยนะครับ18 องศานะครับ ที่บ้านโจนี่ก็ร่วม8โมงกว่าเนี่ย18 องศา เรามาพูดกันเลยว่านะครับหนอนน้อยเนี่ยนะครับไม่ยอมทำงาน ถ้าหากท่านใดที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยไม่สามารถกินสมุนไพรปลาไหลเผือก ดู่ทุ่ง กราวเครือแดง กราวเครือดำได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าท่านจะเอาไปให้น้องชายเราฟิตบึงบังเปลี้ยเนี่ย จะมีสมุนไพรดีแค่ไหนนะครับ มันก็ไม่ขึ้น นะครับ ส่วนขึ้นเนี่ยเราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรถ้าไม่ขึ้นนะครับ แต่นะครับวันนี้นะครับเอาแบบหัวข้อแบบเด่นๆเลยท่านผู้ชมคือว่า ต้องการไปบำรุงกำลังทำให้น้องชายมีอาการตื่นตัวบ่อย และก็ใช้งานได้ปกติ คนที่เป็นโรคเบาหวานห้ามกินนะครับ และคนที่เป็นโรคหัวใจห้ามกิน คนที่เป็นโรคไตก็ห้ามกินเช่นกัน เพราะว่าเป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง สามารถปั๊มเรื่องของการไหลเวียนของเลือด หัวใจ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตก็ห้ามกิน คนที่เป็นโรคหัวใจห้ามกิน และคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยถึงกินไปยังไงกระดอก็ไม่แข็งนะครับ ขอบอกอย่าซื้อไปเลยท่านผู้ชมอย่าหาซื้อนะครับ อย่าซื้อกินแต่มาปรึกษาโจได้โจจะให้ ID ไลน์ไว้ เอาเรามาพูดกันว่า เอ๊ะทำไมคุณโจถึงห้ามกิน คือโรคเบาหวานเนี่ยนะครับ โรคเบาหวานเนี่ยเป็นอะไรที่ก่อนไปตรวจเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งกินอาหาร หมอก็จะตรวจเลือดของเราว่ามีน้ำตาลในเลือดสูงมากน้อยแค่ไหน ถ้าคนที่ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 70 ถึง 99 อันนี้ค่าของน้ำตาลในเลือดนะ แต่ถ้าคนที่มีความเสี่ยงก็คือ100กว่าขึ้นมานิดๆคนที่เป็นโรคเบาหวานเลยก็คือ126ท่านผู้ชมถ้าตัวเลขนี้อย่างนี้เลยถ้าคุณไปนะครับตรวจก่อนกินอาหารทีนี้มันก็จะมีหลัง อีกประเภทหนึ่งก็คือ หลังกินอาหารแล้วเนี่ยถ้าเราไปตรวจ ที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงแค่ไหนก็คือนะครับ คนที่ปกติเนี่ยจะอยู่ที่140แต่ถ้าเกิน140ท่านผู้ชมก็คือว่า เริ่มมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแต่นะครับถ้าตรวจเจอ200เลยเบาหวานนะครับอันนี้ก็คือคนที่ไปตรวจหลังกินอาหารอธิบายไม่ซ้ำนะครับต่อไปเลย ทีนี้นะครับความดันเนี่ยถ้าน้อยกว่า90ลงมานะ เขาเรียกว่าความดันต่ำห้ามกินสมุนไพร4ชนิดนี้นะท่านผู้ชมแต่ถ้าความดัน90ขึ้นไปนะครับ90 100กว่า120 130 140นี้สามารถกินสมุนไพร4ชนิด4กษัตริย์นี้ได้ เอาละเป็นเรื่องของไขมันในเลือด ทีนี้ไขมันในเลือดดูในตารางนะท่านผู้ชม ตารางเนี่ยไขมันในเลือดนะครับเราก็จะมองให้เห็นว่า ถ้า ก็จะนึกถึงไงเวลาเราไปตรวจเนี่ยเราก็จะได้ตารางมาคอเลสเตอรอล TC คอเลสเตอรอลเนี่ย ต้องไม่เกิน200มิลลิกรัม นะครับถ้าเกิน200ไปแล้วถือว่าสูงมากเอาละ LDL ความดันต่ำไขมันต่ำ ไม่ควรเกิน130มิลลิกรัมท่านผู้ชมถ้าเกินไปแล้ว กินสมุนไพรสี่กษัตริย์นี้ไม่ได้เอาละทีนี้ไขมันดี HDL นะครับให้เท่ากับ40หรือมากกว่า40ได้40 50 60นะอย่างนี้ได้นะครับเราต้องมาดูตัวเลขมาจอยตัวเลขแต่ทีนี้ไตรกลีเซอไรด์ท่านผู้ชมไขมันไตรกลีเซอไรด์ถ้าไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันเกิน150ไปแล้วไม่สามารถกินสมุนไพรสี่กษัตริย์นี้ได้ปลาไหลเผือกดูทุ่งกวาวเครือแดงและก็กวาวเครือดำกินไม่ได้ นะครับเอาตัดปัญหาไปได้เลยนะครับแต่ถ้าหากฟังไม่ทันและสน ที่จะมา คอมเมนต์หรือนะครับไลน์ตอบไลน์ถามโจเนี่ยได้เลยนะครับก็จะให้ความกระจ่างไปพร้อมๆกัน เอาละถ้าหากท่านใดไม่ว่าเป็นเบาหวานไม่ว่าเป็นความดันไม่ว่าเป็นไขมันท่านผู้ชมเราพูดเป็นช็อตๆแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไร เรามาพูดถึงสมุนไพรชนิดแรกที่ คนกลุ่มนั้นสามารถกินได้เอา ปลาไหลเผือกมีสรรพคุณในการทำให้น้องชายตื่นตัวบ่อยเป็นสมุนไพรในการปรับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายผู้ชายวัยทองก็สามารถกินได้ท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นบกพร่องฮอร์โมนเพศชาย เราต้องกินสมุนไพรปลาไหลเผือกนะครับเดี๋ยววิธีการกินวิธีการต้มเดี๋ยวโจจะมาบอกเป็นสมุนไพรทำให้น้องชายตื่นตัวบ่อยเป็นสมุนไพรงานวิจัยมาจากประเทศมาเลเซีย อเมริกาจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรรากปลาไหลเผือกที่สับเป็นแว่นๆแล้วนะครับเป็นสมุนไพรในการที่ทำให้บำรุงกำลังคนที่เหนื่อยอ่อนล้าอ่อนแรงทำงานเหน็ดเหนื่อย ขับรถขับลาสบายเลยท่านผู้ชม นะครับ ก่อนกินคุณต้องถามโจก่อนนะครับโอเคนะครับสมุนไพรนะครับปลาไหลเผือกเนี่ยเป็นสมุนไพรทำให้น้องชายของเรากระดอเนี่ยมีการตื่นตัวบ่อยนะครับโอเคนะครับสมุนไพรตัวที่สองนี่เป็นสมุนไพรที่ในการบำบัดรักษาโรคเกาต์เกาต์ก็คือมีอาการปวดตามข้อนะครับท่านผู้ชมเอาละนะครับอันนั้นลดกรดยูริกแต่เราจะมาใช้สมุนไพรชนิดนี้ก็คือดูทุ่งช่วยในการขยายหลอดเลือดของน้องชายเรานะครับ ช่วยในการขยายหลอดเลือดของน้องชายเราและทำให้นะครับกระดอของเราเนี่ยเพิ่มขนาดขึ้นขณะ มีสัมพันธ์กันกับผู้หญิงนะครับมีปฏิกิริยากันก็คือมีอะไรกันนั่นแหละนะครับ แม็กเลิฟนะครับ เป็นสมุนไพรในการปรับฮอร์โมนเพศชายด้วยและก็ขยายน้องชายของเราขยายนกระดอให้มีความใหญ่ขึ้นมานะครับอีกเท่าตัว เมื่อมีการกินสมุนไพรดูทุ่งเข้าไปท่านผู้ชมเพราะว่าพวกนี้จะมาต้มรวมกันอ้าวขนาดเท่าไหร่เราค่อยมาว่ากันแล้วขยายหลอดเลือดช่วงขณะที่ ปฏิบัติกิจ อ้าวครับสมุนไพรชนิดต่อไปก็คือสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการเพิ่มปริมาณน้ำอสุจิ ปรับฮอร์โมนเพศชาย ปรับฮอร์โมนคนที่มีปัญหาเรื่องวัยทองผู้ชายเรื่องวัยทองท่านผู้ชมและทำให้เลือดฝาดดีเลือดลมไหลเวียนดีต้องสมุนไพรกราวเครือแดงกราวเครือแดงเป็นสมุนไพรในการเหมาะสำหรับผู้ชายอย่างเราๆคนที่35อัพขึ้นไปสมควรที่จะกินเพราะว่าปริมาณน้ำอสุจิ น้ำน้อยนะครับน้ำไม่พุ่ง ทำให้อสุจินั้นแข็งแรง กินสมุนไพร กราวเครือแดงท่านผู้ชมเอาละนะครับใครอยากน้ำเยอะคือหลายๆคนเนี่ย ไลน์มาหาโจเนี่ยบอกว่าอุ้ยคุณโจผมอายุ50กว่าคุณโจผมอายุ60กว่า น้ำน้อย ต้องขาด กราวเครือแดงไม่ได้ท่านผู้ชม สมุนไพรชนิดต่อไปก็คือนะครับ กราวเครือดำท่านผู้ชมเขามีลักษณะเป็นสีดำเลยนะครับ กราวเครือดำเนี่ยหลังจากที่โจได้ทำคลิปมาหลายคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวโจก็จะมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่กราวเครือดำเนี่ยครับเป็นสมุนไพรที่มีลักษณะเป็นแว่นๆสีดำเลยท่านผู้ชมถ้าโดนอากาศแล้วนะ กราวเครือดำเป็นสมุนไพรที่นะครับทำให้ ขยายหลอดเลือดของเรา เพิ่มขนาดของไอ้เกี้ยวน้องชาย กระดอเพิ่มขึ้นมากราบขออภัยนะพูดตรงๆนะครับและก็เป็นสมุนไพรในการขยายหลอดเลือดของบริเวณน้องชายขณะ make love หรือปฏิบัติกิจนะครับขณะมีอารมณ์เต็มที่เลยนะครับและก็ แฟนก็จะถามว่าพี่ ไปทำอะไรเพิ่มขนาดของน้องชายหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันคับตื้อไปหมด โอเคนะครับสำหรับสมุนไพรชนิดนี้ทำให้หลอดเลือดไหลเวียนดี ที่สำคัญนะท่านผู้ชมทำให้ฟันแข็งแรงบำรุงผิวพรรณชะลอวัยชะลอความแก่และชะลอการงอกของเส้นผมทำให้เส้นผมดกดำต้องใช้สมุนไพรกราวเครือดำนะครับโอเคเป็นสมุนไพรขยายหลอดเลือด ขยายน้องชายของเราท่านผู้ชมขยายกระดอให้ ตื่นตัวขึ้นมาขยายหลอดเลือดได้ดีและเพิ่มขนาดของน้องชายนี่สิน่าสนใจนะครับเอาละนะครับเราอธิบายกันเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดถึงขนาดและวิธีการต้มดีกว่านะครับวิธีการต้มก็คือเราจะใช้แว่นนะครับของรากปลาไหลเผือกประมาณ1แว่นถึง2แว่นแว่นเล็กๆอย่างนี้นะโอเคนะครับมีรสขม1แว่นแล้วนะ สมุนไพรดู่ทุ่งประมาณ1แว่นถึง2แว่นนะครับ กราวเครือแดงนะครับประมาณ1แว่นถึง2แว่นนะครับประมาณนี้ท่านผู้ชม กราวเครือดำก็ประมาณ 2-3 แว่นนะครับแว่นเล็กๆอย่างเงี้ยนะเอาละนะครับเราเมื่อรู้ขนาดกันแล้วเราก็จะมาต้มเราก็จะใส่น้ำประมาณ1ลิตรครึ่งถึง2ลิตร นะครับเราจะกินอย่างไรเราก็จะกินหม้อแรกเนี่ยนะครับในการต้มครั้งแรกเนี่ยในน้ำเดือดเดือดก่อนนะครับ10-15 นาทีต้มน้ำเดือดเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาลงมานะครับในการต้ม 10-15 นาทีน้ำเดือดเราจะกินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณ1แก้วตอนเช้า1แก้วตอนเย็น1แก้วนะท่านผู้ชมก่อนอาหาร30 นาที 20-30 นาทีได้นะครับสบายๆกินยังไงต้มยังไงต้มให้ได้ประมาณ 3-5 วันสมุนไพรชุดนี้ก็จะเริ่มจืดเราก็หยุดสักวัน2วันแล้วก็เราค่อยมาต้มเป็นหม้อใหม่ ขนาดเท่าเดิมนะ ประมาณนี้นะครับกินก็คือนะครับเช้า1แก้วเย็น1แก้วก่อนอาหาร 20-30 นาที และท่านก็จะมีอารมณ์ตอนไหนนะครับมีคำถาม เราจะกินสมุนไพรชนิดนี้อยู่ประมาณ1เดือนท่านผู้ชมก็แต่ว่าหม้อนี้จะกินได้อยู่ประมาณ 3-5 วันก็จะเริ่มจืดเราก็หยุดสักวันหนึ่งเราก็ต้มใหม่นะครับพอเรากินได้ประมาณ1เดือนท่านผู้ชมโจก็จะไม่มีคำตอบให้หรอก ท่านนั่นแหละที่จะเป็นคำตอบให้โจไม่ต้องส่งภาพโป๊มาให้ดูนะ บางทีส่งคลิปมาให้ดูตายแล้ว <laughs> ส่งมาให้ดูเลยนะ โจเบื่อแล้วเบื่อที่จะดู คือประกันคุณภาพอะว่างั้นเถอะเอาเราเข้าใจแล้วท่านผู้ชมเอานะครับสมุนไพร4ชนิด4กษัตริย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลาไหลเผือกดู่ทุ่งกราวเครือแดงกราวเครือดำนะครับก็บำรุงสุขภาพ ของผู้ชายฟิตปึงปังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยนะครับ ที่นอนขาดสายมุ้งกระเด็น ประกันคุณภาพด้วยนะครับ4กษัตริย์นี้ ปลาไหลเผือกดู่ทุ่งกลาวเครือแดงและก็กลาวเครือดำท่านผู้ชม ไลน์สอบถามได้นะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามและช่องลุงโจสมุนไพรนะครับในการให้ความรู้ไปท่านผู้ชมต้องกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับกดติดตามข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรอื่นๆและก็เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังฟิตปึงปัง เปรี้ย สิบอกไข่เลยล่ะครับ สวัสดีครับ